สวัสดีครับอยู่พีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้มี Fortuner นะครับเข้ามาประมาณ 4 คันนะครับเพิ่งเข้ามาจอดเลย 2 คันสดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูกันไปนะครับมีตั้งแต่ตัวหน้ายักษ์นะปี 2010 นะครับตัวขับ 4 นะไล่ไปจนถึงตัวTRD นะครับตัวหน้าแชมป์ตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายก่อนที่จะ Minor Change นะมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นปี 2010 เครื่อง 3,000 D4D นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เป็นตัว หน้ายักษ์หรือเขาเรียกว่าหน้ายักษ์นะครับนะก็อยู่เนี่ยประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับตัวหน้ายักษ์นะบางคนก็ชอบหน้านี้นะครับว่ามันแต่งแล้วสวยนะครับบางคนก็จะชอบหน้าแชมป์นะครับคันนี้เป็นรถ บ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะ อันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 560,000 บาทถ้วนนะครับไม่เพียงแค่ 150,000นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวขับ 4 ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามกันได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 560,000 ถือว่าถูกมากๆในท้องตลาดนะครับสำหรับคันนี้ ก็คือ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับนะเพิ่งรับ turn เข้ามาเหมือนกันนะครับประวัติดีนะครับลูกค้าเนี่ยเป็นน่าจะเป็นข้าราชการแหละนะครับนะเป็นคนแก่ด้วยนะครับแกก็มา turn เอาตัวรุ่นใหม่ๆไป นะประวัติค่อนข้างโอเคเลยแกเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยสำหรับคันนี้นะครับสภาพแรกเข้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่มีตำหนิเลยรอบๆข้างเนี่ยนะครับเข้ามาแบบนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บงานยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับนะก็ให้ดูกันก่อนได้ นะ ให้ดูกันก่อนรอบคันนะครับนะตัวนี้เข้าไม่ได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านหน้ากันนะ ลองไปดูฝั่งนู้นกันนะครับให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับส่วนรายละเอียดนะเดี๋ยว ค่อยว่ากันทีหนึ่งนะครับเอาราคาไปก่อนนะครับ 560,000 บาทถ้วนเนี่ยนะครับเป็นรถบ้านด้วยนะครับนะเข้ามาดูมาชมกันเนี่ยเป็นตา กระทรวงมหาดไทยของเขานะครับนะ เวียนเทอร์โบเหมือนกันนะครับเครื่อง 3,000 ขับ 4 นะตัวนี้เป็นตัวหน้ายักษ์นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดขัดไฟให้นะครับ มาอีกคันที่ 2 ตัวนี้เป็นตัวหน้าแชมป์นะครับเป็นตัวหน้าแชมป์เครื่อง 3,000 เป็นตัว V นะครับเกียร์ออโต้ขับ2นะครับมาขับ 2 แล้ว นะ ตัวนี้สีขาวมุกสภาพแรกเข้านะครับแบบนี้นะสวยๆนะครับ ไม่มีในเรื่องของชนแน่นอนนะครับคันนี้ราคานะครับโทรมาสอบถามกันอีกทีนึงนะครับเนื่องจากเข้ามาจอดเนี่ยเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับผมยังไม่ได้ขอราคาเจ้านาย นะครับรีบมาทำรีวิว ให้ดูก่อนนะครับ นะ ใครสนใจสีขาวมุกนะครับ 3.0 V ขับ 2 มาดูตัวนี้เลยนะครับนะโทรเข้ามาสอบถามกันเข้ามาใหม่นะครับสวยๆนะเดี๋ยวพาดูในส่วนของภายในกันก่อนหรือว่ารอบคันกันก่อนให้ดูเลยแรกเข้านะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ยนะครับเปิดดูภายในกัน นะ จะได้เป็นภายในโทนสีดำแล้วนะครับได้โทนสีดำ ปกติเราจะเห็นเป็นโทนสีเบจๆเนาะอันนี้ปี 13 นะครับปี 2013 คันนี้ไม่นะไม่อยู่ 300,000 นะไม่แท้นะครับทุกคันที่เข้ามาเยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะครับ อันนี้ให้ดูกันก่อนเลยสภาพสวยมากนะครับเป็นรถใช้งานนี่แหละนะครับ นะสภาพดีๆสวยๆแบบนี้นะครับเข้าสู่ศูนย์ตลอดเช็คระยะ ตามระยะนะครับ นะ เบาะภายในนี่เบาะเดิมๆสวยๆนะครับ นะให้ดูสภาพสวยๆกันเลย นะรับประกันกันอีกเช่นเคยไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนทุกคันที่นำมารีวิวนะครับสบายใจกันได้ มาดูอีกคันหนึ่งนะครับนะเข้ามาจอดพร้อมกัน นะเป็นตัวหน้าแชมป์เหมือนกันเป็นตัว 3,000 แต่ตัวนี้ได้เป็นสีเทาหรือว่าสีบอล นะครับ นะเป็นออกเป็นบอลก็จะเป็นบอลออก ทองทองหน่อยนะครับแต่ในลงในเล่มเขาจะว่าเป็นสีเทาแหละนะครับนะใครที่ไม่อยากได้สีขาวไม่อยากได้สีดำนะอยากได้สีที่แบบว่าเป็นมงคลนะครับหรือว่าถือเคล็ดอะไรก็มาดูตัวนี้นะครับ ปี 13 เหมือนกันนะครับ13 เหมือนกันตัวนี้นะครับ 13.14 นี่แหละประมาณนี้หน้าแชมป์เหมือนกันตัวนี้ก็ได้ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ นะราคาก็ยังไม่รู้อีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับนะเดี๋ยวกำลังขออยู่กำลังขอราคาก็อยู่นะครับ มาดูภายในกันอีกคันนี้นะครับเป็นยังไง นะดูรอบนอกรอบคันกัน ให้ดูสวยๆนะครับ ซอกนอกซอกในเดิมๆแหละนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับซอกในเดิมๆนะครับภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับ อันนี้สภาพแรกเข้ามาวันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยว ทำความสะอาดล้างฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านี่สบายใจหายห่วงได้นะครับ มาดูรถที่เพชรยนต์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถทุกคันผ่านการ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปตั้งขายลูกค้านะครับ นะภายในโทนสีดำเหมือนกันตัวนี้เครื่อง 3,000 ขับ2นะไมล์ที่ 200,000 กว่านะครับไมล์ 200,000 กว่าไมล์แท้ด้วยนะ อันนี้นะครับเยอะคือเยอะน้อยคือน้อยนะครับ มาดูคันสุดท้ายนะครับ นะ คันสุดท้ายเป็นสีดำแบบว่าแต่งมาสวยๆนะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดคันนี้แหละนะครับคันนี้ผมได้ราคามาแล้วนะครับ ปี 14.15 นะครับเป็นโฉมสุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับของหน้าแชมป์นี่แหละนะนอกนั้นก็มาก็ไปเป็นไมเนเชนแล้วนะครับเป็นตัว Fortuner MC แล้ว Facelift แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เพียงแค่ 120,000นะปี 14.15 สีดำแต่ง TRD นะครับ ชุดแต่ง TRD เลยรอบคัน ให้ดูสวยๆเลย นะครับเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะชุดแต่งรอบคันมาดูไล่กันมาด้านข้างกันไปเลยนะครับ นะยางใหม่ๆนะครับยางปีใหม่ๆเลยใช้กันยาวๆนะครับ แม็กสวยๆเดิมๆติดรถมาคู่ตัวเขาแหละนะครับ นะพวกนี้กันกระแทกต่างๆไหมติดกันกระแทกมาให้เป็นของ JP นะครับสวยๆ นะเข้ามาใหม่เหมือนกันยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดงาน นะแต่กล้าให้ดูเลย นี่มีสครับเพจให้ด้วยป้องกันรอย นะซอกประตูในเดิมๆนะครับ นะพวกนี้ก็ออปชั่นก็มีในวงเนวี่นะครับกล้องถอยมีมาครบนะครับ ให้ดูกัน <coughs> ขอโทษครับ <coughs> มา เนี่ยนะครับ เครื่อง 3,000 พวกนี้มันจะมี multifunction แล้วก็มี cruise control นะครับการเดินทางไกล นะครับตั้งทุก cruise control ไปนะครับสบายๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็น เกียร์5 speed แล้วนะครับเป็น D4 นะครับเกียร์แบบใหม่แล้วนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ นะมันก็จะมีเกียร์4เกียร์5นะครับก็มาดูกันตรงนี้นะครับ ปีตั้งแต่13ขึ้นมาจนถึง15เนี่ยเป็นเกียร์5 speed นะครับให้ดูความสวยความงามไปนะครับเนี่ย พื้นเพดานเนี่ยสะอาดสะอาดนะครับเดี๋ยวผมก็ทำความสะอาดให้ดีแหละนะครับแต่ให้ดูก่อนว่าเข้ามานี่มันสะอาดขนาดไหนนะครับเดิมๆขนาดไหนสวยๆขนาดไหนนี่แหละครับที่การคัดรถนะครับคัดคุณภาพรถมือสองก็อยู่ประมาณนี้นะครับของทางเพชรยนต์คือกล้าการันตีให้กับลูกค้าได้เลยว่าคุณได้รถสวยแน่นอนนะครับ ดูรอบคันกันไปเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นะ เนี่ย นะครับ พวกด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ยดูพื้นเนี่ยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับเราไม่ได้ถอดเก็บไว้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก็ติดให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะครับมาแบบไหนสวยๆแบบไหน จัดให้แบบนั้นนะครับไม่ได้ถอดเก็บไว้เลยนะครับนะพื้นปูเข้ารูปแบบนี้นะครับให้ไปเลย นะมาดูนะครับ ด้านหลังออปชั่นกันนะครับ นี่ให้ดูเลยนะอันนี้เป็น TD แท้นะครับนะ TD Sportivo แท้เลยนะครับมีสัญลักษณ์มีแบต ให้ดูเลยนะครับ30 D4D นะครับมีกล้องด้วยนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยนะมีกล้องมองถอยแหละนะครับ เนี่ยให้ดูซอกในเดิมๆนะครับซอกในเดิมๆเห็นไหม พวกซอกพวกอะไรเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมสวยๆนะครับทำความสะอาดให้นะครับล้างให้เก็บรายละเอียดให้ติดฟิล์มให้ นะออกไปก็พร้อมใช้งานนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นรถที่ เช็คระยะดีนะครับเข้าศูนย์ service ศูนย์ตลอดนะครับ นะ 699,000 บาทนะครับคันนี้ไม่น้อยที่สุดแล้วที่เข้ามานะครับนะได้ชุดแต่งครบคันด้วยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับใครที่มีงบอยากจะไปเปลี่ยนลายล้อแม็กก็ว่านไปนะครับแต่สภาพแบบนี้ 699,000 นะครับ 699,000 บาทนะครับมาดูที่เพชรยนต์นะครับหรือติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับในส่วนอีก2คันผมยังไม่รู้ราคานะครับก็ให้โทรมาสอบถามที่เบอร์ล่างนี้ก็แล้วกันนะครับหรือถ้าใครท่านใดที่สนใจนะครับอยากเข้ามาทดลองขับรถนะมาได้เลยนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยรถทุกคันนะครับผมบอกได้เลยว่ามีการฉีดน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้ามาดูได้นะครับมาทดลองขับได้เลยนะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับก็สามารถที่โทรมาสอบถามข้อมูลในการออกรถในข้อมูลในการเรทการผ่อนต่างๆได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับเรามีบริการพนักงานตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้ววันนี้ผมก็มาอัปเดตสต็อกของตัว Fortuner นะครับตั้งแต่หน้าแชมป์ไปจนถึงหน้ายักษ์นะให้กับลูกค้า FC ของเพชรยนต์ได้ดูก่อนนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสลาไปเพียงนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ